ถ้ามาจะมาฟ้าอย่างนี้ อันนี้เป็นที่ราบลงมาแล้วเจอพวกเตาเผา อ๋อนะตัวนี้คือเนินเตาเผาอะครับ แล้วก็ที่คนอยู่พี่โฮอยู่ตรงนั้นอีกอีกหนึ่งเตาเผา
เปิ้นตุ้มผ้าเหลืองเห็นมันมาไหว้เปิ้นเนี่ย
ขอว่าคือปากได้
เออมาขอเปิ้น ช่วยเนี่ย
อ๋อ แล้วก็อู้ได้เลย
นะแต่ก็ช่วยนะ
โอ้ แปลกเนาะ
แต่นั้น
พระอภิญญาเนี่ย อันนี้คือจอมธรรมเหรอ
อ่างหลังอ่างห้วยหลวงอ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ผาสามช่อ
สามจอ
มีเป็นสิบถ้ำ
อืม
เนี่ยมันมาถึงได้ใดสามสามสิบสองถ้ำ
ที่นี่ยังมีเรื่องราวที่น่าค้นหาอีกเยอะเนาะไอโอเนาะ
นั่น
บ้านแม่เหล็กฟังชื่อแล้วก็บ่งบอกถึงสถานที่ที่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษ รวมถึงวัดวาอารามที่มาตั้งอยู่ในภูเขาแห่งนี้ด้วย มีนัยยะสำคัญอะไรก็ไม่รู้ที่เจ้าเมืองเชียงใหม่ เมื่อห้าร้อยกว่าปีก่อนได้มาตั้ง วัดวาอารามกลางป่าลึก แล้วก็โซนที่มีถ้ำเยอะแยะมากมาย
สังเกตตรงนั้นก็มันมันตรงเป็นชายมันนะมันมันเป็นที่เรียบมันนะนะ
อืม
ก็
อืม
มันสามารถสร้างถ้ามันมีวัดร้างตรงนั้นตรงนั้นก็ก็น่าจะมีอ่ะ
น่าจะมีวัดร้าง ตอนนี้เราเดินทางมาตรงที่โซนบริเวณอ่าง ตอนนี้คืออ่างแม่เมยนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ดูวิวทิวทัศน์ที่นี่ซะก่อน ให้นึกภาพมโนภาพว่าตรงนี้สมัยยังที่ไม่มีอ่างเก็บน้ำ ตัวนี้จะเป็นพื้นที่ราบ ราบลุ่ม แล้วก็ภูเขาตรงนี้ก็จะเป็น ผาแดงนะครับ เรื่องราวอะไรต่างๆ ก็เป็น อันนี้คือจามหมาฟ้า ที่ค้นพบ อะไรต่างๆ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ เยอะแยะมากมายเลย ที่นี่ก็น่าจะมีล่าสุดเนี่ยน่าจะมีวัฒนธรรม สมัยยุคล้านนาเข้ามา เรียกได้ว่ามาทับซ้อน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดร้างวัดหนึ่งที่อยู่บริเวณแถวๆไหนโห
ตรงตรงนั้นตรงที่มีตรงตีนดอยนะชายชายชายดอยอ่ะเขาเรียกว่าไง
ต้นไม้ใหญ่ๆอะเนาะ ชายป่าเนาะชายดอยชายภูเขานะครับ
ตรงตรงตีนดอยนะ
ตีนดอย ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับสำหรับวัดร้างแห่งนี้นะครับ ดูพื้นที่ซะก่อน เก็บภาพวิวสวยๆไปด้วยนะครับ ที่นี่อ่างเก็บน้ำแม่เมย นี่ทะลุไปที่หลังวัดจอมธรรมพอดีครับ แต่ว่าไม่เจออะไรนะครับ เป็น ป่า เรียบๆราบๆตรงนั้นน่าจะเป็นร่องห้วยของแม่น้ำเมยนะครับ มันจะไหลลงมาจุดนั้น ตอนนี้มันจะเป็นทางรถ บางทีทางรถเนี่ยเขาจะมานิยมทับซ้อนกันด้วยเส้นทางโบราณนะครับ อ้างอิงด้วยเส้นทางโบราณ ตอนนี้มีวัดร้างอะไรที่ ค่อนข้างที่เยอะมากตามลำน้ำลำห้วยแม่น้ำเมยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นหนทาง ถ้าเดินไปเรื่อยๆนะมันจะไปเข้าใกล้ตำแหน่งของวัดร้างนะครับ เข้าใกล้ตำแหน่งของวัดร้าง ห้วยไงเดี๋ยวนี้
พูดถึงว่าอะไร
เห็ดเห็ดเยอะมาก แสดงว่าหนทางตะเกียแม่นละ อันนี้น่าจะอันนี้คือฝั่ง มองมองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นห้วยที่ลึกมาก ตรงข้ามนั่นเองนะครับ เป็นวัดร้าง เดี๋ยวจะไปดูครับ อันนี้คือตรงข้าม
ไปไม่ได้
ตรงข้ามกับวัดร้าง สถานที่แห่งนี้ครับ กวาดภาพไป เป็นดอย เป็นเชิงดอย แล้วก็มองไม่เห็นอะไรนะฮะ ได้เหรอ ที่สวยมาก
ว่าเพจนี่มันมีร่องรอยของมันนึกออกของถ้วยเป็นถ้วยเก่า
อืม
โอ้มีก็มีดินจีมีอย่างหมดอ่ะ
สวยก่อนใต้ ที่ไหนครับ
อืม
มีเนี่ยกันใต้เนี่ยเดี๋ยวไปส่งก็ได้
เป็น
ที่วัดเนี่ยนะ
เออนี่น่ะที่ก็ไม้ใหญ่ๆนี่
มี ตาปอฮู้ประวัติก่อนประวัติความเป็นมาของที่นี่เปิดเป็นอย่างไรพ้อง
ครับ โอ้มัน มันมันน่าจะเหมือนแถวนี้ก็มีถ้วยมีมีแกนโคกมีอย่างหมด
ครับ
ที่ตรงไหนครับ
อืม
แถวเนี้ยก็ที่ลุงอยู่นี่ก็
เป็นบ้านเนาะ
แถวแถวนี้นะ
ถ้าเขาบกเขาไถมันจะปะเลยอ่ะ
อืม
เออแสดงว่าเป็นเมืองเก่า
เออมันปะเลยอ่ะ
เป็น เป็นบ้านเก่า
เออเขาไปหอปะ
ที่นี่เป็นบ้านเก่า
เราลองลองไปเดินดูปะ
ตาฮู้ก็ว่าแต่ก่อนนี่เป็นฮ้องว่าบ้านหยังครับตาเนี่ย
โอ้มันต้องเป็นบ้าน
อันนี้คือชุมชนโบราณเนาะ
มันต้องหลายเป็นร้อยปีพันปีอ่ะ
น่าจะเป็นบ้านหมดอะมันเนี่ยเนาะ
อืม
มันบอกซบแม่เล็กเก่าอีกอะซบ
อืม
ซบแม่เล็ก
หมู่นี้ก็เป็นบ้านเพิ่นหมดแล้วก็
อืมเนาะ
เนาะแถวหมู่นี้
มันเป็นสถานที่มัน มันได้เนาะ
กำอันนี้มีวัดด้วย เนาะ
อืม
แต่ก่อนมาบกมาอย่างปะถ้วยปะโคกเก่าสมัยก่อนน่ะ
<laughs> อืม
อืม
ที่มัน
มา
ครับ
บ้างมันบินนะมันนี่น่ะ
บกนี่ก็ปะเนี่ย
แล้วเรา
มันมีเตาดินเนี่ยก็เป็นเป็นเผาดินเจีย
ผมก็ลองพอปะ
อ๋อ เพิ่นเผาดิบกี่เลยกะ
มันก็มันมันเป็นก็แปลงที่สั่น
อืม
มันก็มาสูงๆนะฮะมันห่าง
เองนะแต่มันหายไปหมดแล้วนี่
อืม ครับครับ
มันมีร่องรอยก่อน
มันก็มี
พาเพื่อนๆได้มาดู
ไอ้ส่วนผมก็คิดนั่นนะกะก็มาอยู่ตรงนี้นะ
พื้นที่ อันนี้จะเป็นชุมชนโบราณ เพราะว่าสมัยยุคล้านนาอ้างอิงถึงวัดจอมธรรมเข้ามาตั้งรกรากปักฐานสร้างวัดจอมธรรมขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็อ้างอิงถึงยุคนั้นก็ ตรงนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านที่ เลยเข้ามาจากวัดจอมธรรมเข้ามาหน่อยนะครับ ก็กวาดภาพให้เพื่อนๆได้ดูไปว่าสถานที่แห่งนี้ มันเป็นเหมาะสมสำหรับตั้งรกรากปักฐานของชุมชนโบราณนะครับ วิวสวยมากๆเลยนะครับ เป็นลานกว้าง มากๆ สถานที่แห่งนี้ตาเขาบอกว่ามีถ้าขุดถ้าอะไรลงไปไถดินอะไรลงไปก็จะเจอพวกถ้วยพวกชามอะไรต่างๆ ก็บ่งบอกถึงว่าที่นี่ก็คือเป็น ชุมชนโบราณ
บ่อยู่ลง
อืม
นี่หมดอะเป็นหินหมดอะเนี่ยมันอยู่โซนเนี้ยโซนเนี้ย มันจะโสดดินมันจะโสดในเปิ้น
ตรงนี้เป็นอย่างครับเนี่ยตา
แต่ เปิ้นจะทำปูนก็
อ๋อ
หินเนี่ยเปิ้นเอาหินขาวๆเนี่ยเปิ้นมาบุบ บุบแล้วก็
อ๋อ
เอามาก่อเป็นเตาเผา
เป็นเผา
เผาเป็นปูน
เผาปูนเนาะ
อ่าเป็นปูนปูนขาวอย่างก้อนเนี่ย
อ๋อคือสำหรับไว้สร้าง
เนี่ย
มักปูนไว้สร้างไงเนาะ
หินเนี่ยมัน มันจะมีผาเนี่ย มันโผล่ในสักทีแล้วมันมา
อ๋อ
ครับ
โผล่เป็นตีเป็นตี
มันจะเป็นหิน
ครับ
ครับ
ซากของมันอะ
อืมเนี่ย
ซากของไอ้
ซากของมัน
ขี้
ที่เปิ้นเผาตะกอน
ขี้ตะกันอะ
เดี๋ยวขอดูหน่อย
ที่เปิ้นเผานั่นน่ะ
เป็นขี้ตะกันครับ
อืม
มันน่าจะเผาเล็กเพราะว่าที่นี่มัน
มีตรงนี้ด้วยนะครับ
มันมีหลายนี่ตีนะนี่มันก็บยุออกด้วยนะนี่นะ
อืมเดี๋ยวขอดูรอบๆนะถ้าเจออะไรก็จะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีนะครับ ปรับพื้นที่ใหม่ด้วยเราก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาดูพื้นที่
นี่เปิ้นบยุออกเลยเนี่ย
อืม
ก็ไถอย่างเดียวแล้วก็มันก็ขึ้นมาอ่ะ
อันนี้เป็นปลูกหรือยังปลูกแล้วเนาะ
เปิ้นจะเอาปลูกผักปลูกไม้อย่าง
อันนี้เป็นปลูกแล้วเนาะ
เป็นอย่างปลูก
อันนี้อันนี้มันจะก่อไม้เป็นปลูกอ่ะ
อืม เนี่ยมันจะมีโซนนี้โซนนี้ที่ไหนโซนโซนนี้
อืม ที่มันเป็นหินปูนนะนะครับเนาะ
เนาะเป็นปูนเป็นนี่นะ
ครับ
ฮะ
อิฐเก่า
เจอเศษอิฐเก่า
อิฐเก่ามันจะมีโมงนี่ที่หนึ่ง มีบ่อนะน้ำบ่อนะมันเป็นที่หันนะก็หอยที่กีเนาะ
อืมแต่
ตัวนี้
อ๋อมีเศษอิฐด้วยนะฮะ
มันไถไปแล้วมันถมไปแล้ว
เศษอิฐเก่า
มันเป็นดินกี
ครับ
นะ
มีเศษอิฐเก่าด้วย
นี่ตอนนะ
เป็นบ้านเนาะ
ที่ตะกัน ที่ตะกันจากเตาเผา
อืม
เตาลอม
นี่นะครับ
เนี่ยพูดถึงว่าบ้านแม่เหล็กอ่ะมันต้องมีของดีอ่ะ
เนี่ย
ถ้าอันเจ้าจะมาสร้างวัดจอมธรรมอยู่ใดถึงไหนเนี่ย
เนาะ
อันนี้ก็เลย ตาเขาจะพาไปดู ตำแหน่งที่เป็นบ่อน้ำ โบราณ แล้วก็ผมจะถือโอกาสนี้ เดินสำรวจแปลงแถวๆนี้ดูดูด้วยนะครับ ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ เศษอิฐ เป็นยุคล้านนานะครับ
ยุคล้านนาเนาะ
ยุคล้านนา แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นอิฐหน้าวัวหรือเปล่า
ผมออกแล้ว ไหนครับอ๋อ
บ่อเตาปูนเก่าหนึ่งตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำอีกหนึ่ง
ห้องน้ำ
ตานี่เข้าใจว่าเป็นอย่างตะกอนเป็นบ่อน้ำกะ
แต่ก่อนมันต้องเป็นบ่อยเนี่ยมันเป็นบ่อยเลยนะ พอดิ้งกี้
ตาตันหัน
พอได้ตักพอแต่หันมันมีเนี่ยเออหันนี่
ตาไม่ใช่ตา ตาตันหันอยู่เนาะ
อ่า
มันเป็นน้ำบ่อกะ
การหันมันเป็นน้ำบ่อเนี่ยมันมีดิ้งกี้แวดหมดละ
อ๋อ ใหญ่ก่อ
มันปอใหญ่สักสักวานึง
วานั่นก็ประมาณสองเมตรเนาะ
สักวานึงนะเออต้องมีอ่ะ
ลึกกว่าตาสมัยตาเห็น
มันเลิก มันเลิกมันตื้นเนี่ยแล้วนี่
บ่อตื้น
พอเข้ามามันตื้นมันแล้วไป
อืม
มันอย่างมันอ่ะ
เป็นบ่อน้ำ
นี่มีตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย
แม่นแม่นแม่น
อืม
ตรงนั้นมันกระจายไปบ่ได้
อืมแล้ววัดล้างอยู่ไหนตา
อืม
วัดล้างอยู่ไหน วัดวัดห้างอยู่ไหน
แต่ก่อนวัดห่างอยู่หน้าเนี่ย
อ๋อวัดห้างอยู่ตรงนั้นเนาะ
ไม่ไกลนะเสี่ยวบ้านก็ยังมีนะเขาก็ยังเล่งตีนะเสี่ยวบ้านวัดเป็นบ้าน
อืม ครับ ตรงนี้เราตาตรงตรงนี้เราเป็นห้วยกะ
แต่ก่อนมันเป็นบ้านเป็นเมืองเก่าถ้ามีน้ำห้วยอ่ะห้วยแม่เล็ก ตรงนี้จะเป็นสระน้ำเป็นอยู่ที่เจ้านี่อยู่
อ๋อ
ไปขุดสระไว้หั่นละนะ
อ๋อเป็นคูซาไว้
มัน มันมันเคยมีหลังคา
นะขุดสระไว้
มีกระเบื้องดินขอกะ
ขุดสระ
เศษอิฐ
เออแต่ก่อนมันมีน้ำห้วยนี่จะไหลตลอด
อะไรเยอะมากเลยนะครับเห็นไหม เศษอิฐเยอะมากเลยเป็นตรงนี้เป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำก็เป็นชุมชนโบราณนะครับเพราะว่า
เป็นกระเบื้อง
มีวัดวาอารามด้วย
กระเบื้องหลังคา
เก่าเบิ้งเขตเบิ้งค้าก็เบิ้ง
แสดงว่าเมื่อก่อนมันมันเป็นหลังคาด้วยมันสร้างหลังคาไว้บนด้วย
มันจะมีแกนคกอ่ะแกนคกมันจะใหญ่น่ะ
อ๋อ มีเศษกระเบื้องที่โฮไทยหงก็เนี่ย
มน แล้วก็เอาไว้ต่ำเนี่ยยาวสัก อืมเอากำน้อยเด้อแหลมจะเลาะยาวสักเอี้ย
ตำ
อ๋อแล้วหัวมนมนอย่างเห็ดนะเนาะ
เออหัวมันมน
ตำมาก
เนี่ยเออไปกำเนี่ยเออมันไปต่ำจะได้เนี่ย
หัวมันมนหัวกลมเหมือนเห็ด หินดุคล้ายๆเหมือนหินดุ
เปิ้นเอาไว้ตำมาก
อืมตะบันหมากหรือเปล่า
เนาะ
ตะบันมาก
หินดุหรือเปล่าปั้นหม้อปั้นไห
อืม
ตรงนี้มีเศษกระเบื้องดินขอแสดงว่า ก็อันนี้คืออันนี้คือเอารถไถดันอ่ะเนาะ
เนาะรถไถ
บ่อน้ำตรงนี้น่าจะมีมันมีกระเบื้องหลังคาด้วย
ไอ้แท้ๆนะมันน่าจะป้าของดีหมดอ่ะ แถวนี้นะ
นี่ไงกระเบื้องดินขอนี่ไงเจอละ
สมัยก่อนนี่หาคือเปิ้นเอาของดีเนี่ยสมัยสงครามเนาะ
อืม
แต่เปิดเอาผ้าอย่างโจงไว้ในน้ำบ่อนะมาซ่อนไว้
นี่
มาอืม
น่ะ
เป็นกระเบื้องดินขอ
ถ้าเขาขุดเจาะหาไอ้นะ น่าจะปะ
มันต้องคูดกับตาปล่อยมันนะ
เนี่ย
ช่างมันนะ
มันเป็นนี่มันเป็นกระเบื้องได้กันเนี่ย
อืมกระเบื้องดินขอ
อ่าอ่ามีกิ้วเลยนะ
ครับเป็นกระเบื้องดินขอล้านนาเนาะตาเนาะ
อ่ามีกิ้วมีอย่าง
อืม ก็ ตำแหน่งนี้เป็นบ่อน้ำ
นี่ก็มีบ่อ
มีเตาถลุงปูน
ประมาณ
เขาเอาปูนมา ตรงหันตรงจุดนั้นมีเป็นปูนอย่างเดียวแล้วตาเนาะเป็นหินเนาะ
เออนะสงสัยไปใหญ่ทำเผาปูนเอาหินมาเนี่ย
เอาหินมาเอาหินปูนมา
เอาหินปูนมา
มาบดกะ
มันมีใน นี่ที่ป่าหญ้านี่แห่งตีหนึ่งอย่างเดียวกัน
อืม
แล้วก็มีที่ห้างหลังนั้นแห่งตีหนึ่ง
มีสามจุดเนาะ
มีสามจุดสี่จุดอ่ะมันเหมือน
นี่แม่
สามสี่จุด
เดียวกันเลยอ่ะมันเอาใบหินมาก่อไว้เนี่ย
นี่แม่จะพึ่งนะ เนี่ยตามมานี่มาหานี่
แน่ๆ มันเนี่ยเป็นผาขาวนี่
เป็นหินขาวเขาเอามาย่อยเหมือนกันเนาะ
เออ เออ
อันนี้ก็น่าร่องรอยจากการเผา
ส่วนมากตาตอนที่ตาไม่เห็นน่ะ
นะ ร่องรอยจากการเผา
มันมันมันเป็นก้อนน้อยๆแล้วกะตา
เออน่ะ
เป็นก้อนเล็กๆแล้วเนาะ
ก่อนมันอันนี้มันรถโง่รถ ใครก็จะเอาจากนอกเข้ามานะ
อืม
หินนี่นะที่มันโหยนะ เขาไทยพวกมันออกมาคนเดียว หมดเนี่ย
อืม
<laughs> เพิ่นเอามาถมสักอย่าง
อืม
มันอยู่นี่ฮะ
มันอยู่ตาว่าอย่างก็คนสมัยแต่ก่อนมีสาวหลังเนี่ย
โอ้โหแต่ก่อนนี่มันมันรุนแล้วนะเมื่อสมัยลุงเข้ามาแล้วนี่
จ้ะ
เออสมัยลุงเข้ามาเนี่ย
สม สมัยลุงเข้ามานี่มีเป็นบ้านคนเนาะ
เออ มันเป็นบ้านจะเป็นบ้านคนแล้ว
ป้ากับ ป้าไอ้ร่องรอยของกับกระเบื้องนะ
อ๋อจะเป็นบ้านคนแล้ว
เออ
ได้ได้ได้
แล้วที่นี่มีคนแขวนคอตาย
คนแขวนคอตายก็
เลยย้ายไปหมดเลย
หนีกันหมดอ่ะโซนเนี่ย
เอ้า กะ
เหลือก็ลุงคนเดียวก็ลุงน่ะ
อ๋อโอ้สบายแล้วลุง
อืมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวปอกหน่อยเนี่ยเดียวกันเลยเป็นผาขาวเยอะเลยอ่ะ เนี่ยมันเอามาเหยียบไก่เพิ่นเอามาถอกไว้นี่
อืม
<laughs>
วัดหางนี่มีปูนปั้นอย่างก็ตา
ก็น่ะ
เดี๋ยวไปดูบ่
เดี๋ยวไปก่อน
ไปดูไปดูวัดหางดีกว่าปะ กวาดภาพวิวไปนะครับ
อ๋อ
โอ้ยมันน่าเป็นขาวๆนะ
พื้นมัน
อืม
แดง
อันนี้มันเป็น
ข้างหน้าก็ดำ
หินที่ ผ่านการหลอมนะครับ
อืม เนาะ
เขาหลอม
ผ่านกันหลอมแล้วเนี่ยเนาะ
ครับออกจากเขียวๆเป็นหินปูนผ่านการหลอมเป็นแร่อะไรไม่รู้นะครับ
อืม
เดี๋ยวล้างน้ำดีๆแล้วถ่ายรูปให้ดู
เนาะ
อันนี้เป็นตาเป็น ได้จากเนินดินที่เล่าว่ามี การหลอมของปูนการเผาของปูนอะไรต่างๆอันนี้นะ
นี่เนาะน้องไม่ห่วงนะเออน้องไม่บงเนาะ
หน่อไม้ไผ่
น้องไข่
ไม้ไผ่
สถานที่แห่งนี้ก็เป็นวัดร้างนั่นเองนะครับ บ่งบอกถึงว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็นแหล่งชุมชนโบราณ ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ขนาดกว้างเลยทีเดียว แล้วก็บริเวณเนี้ยมันจะเป็นต้นไม้ต้นที่ใหญ่ๆไม่มีคนเข้ามายุ่งย่าม อะไรต่างๆนะครับ ไม้สักต้นใหญ่มาก
ไหน มันกินได้กันนี่
ได้ก็เอาไปทำหน่อส้มได้ยัง
อืม
นี่นะ
เข้ามาดู ตา ประวัติตรงนี้เป็นอย่างไรพ่อง
แล้วมันเป็นจะได้หรอเขาก็คิดจะสร้างวัดเหมือนน่ะเนี่ย
อืมเขาจะ
ที่จะสร้างอยู่ถ้ามันแบบเป็นบ้านเนี่ยเขาต้องมาอยู่ด้วยกันนักๆเลยเนาะ
อืมครับ
แล้วว่าสุภาพเพิ่นมาหัน เพิ่นก็จะคิดสร้างให้เขาก็เนาะ
อืมตรงนี้อยากสร้างวัดอยู่
ต้องบิณฑบาตอย่างได้เนาะ
เออ
สมัยก่อนตาหันไปอย่างไรลักษณะแบบใด
ตาแจ้งเนี่ยมันเป็นดินจีอยู่ตรงนี้
อ๋อมันเป็นดิน
ดินจี
ตาก็บอกว่า เป็นก้อนอิฐ
ก่อนเพิ่นสร้าง ธาตุสร้างอย่างที่จ้า
ต้นไม้ต้นใหญ่เนาะตาเนาะ
โอ้ใหญ่นี่ต้นซักนี่
ต้นสักแต่โดนตัดไปแล้วเนาะ
แต่มันมีแล้วนะลงมาหันมันเป็นอย่างเอี้ยเนี่ย
อืม
มันก็ต่อมันอย่างเอี้ย
ครับ
ตักเนี่ยโอ้โหยังไงแล้วนะ
โอ้
ได้ลูกลายต่อเลยนะเนี่ย
อืม นี่นี่ดินจี
ต้นต้นใหญ่
นี่นี่ นี่ก็มีนี่
โอ้นี่เป็น ร่องรอยของการขุด
ขุดออก
ตัวนี้เข้ามาตรงนี้เราจะเริ่มเห็น
เนี่ยมันขุดออก
พวกหินพวกอะไรต่างๆด้วย
นี่
เนาะ
นี่เนี่ยเขาขุด
อันนี้เป็นสังเกตดูดีๆมันจะมีก้อนหิน
นี่
ก้อนหินที่ อยู่ด้านล่างเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นวงเหมือนกันแต่ว่า เขาขุดออกมา เขาใช้เครื่องสแกนแล้วก็ขุด โบราณวัตถุออกมา ตรงนี้เนาะตา โอ้ต้นซักต้นอย่างใหญ่ขนาดด้วย
อืม
หลายคนโอบนะสามสองสามคนโอบอะ
พอแล้ว
โอ้ใหญ่มาก เทียบขนาด เทียบขนาดก็ตาดู
เนี่ยกี่มัน
อ๋อเป็นอิฐเนาะ
กี่เนี่ยเนี่ยเขาเป็นขุดกันเนี่ยนะมัน
โอ้อย่ามาก้อนใหญ่อะ
ก้อนใหญ่นะ
อิฐก้อนใหญ่มากเลยนะครับ
กี่มันก้อนใหญ่นะ
ดู
นี่เป็นก้อนเลยนี่
นี่
นี่ นี่
แต่ก็คมอยู่นะฮะ
เขาไผ่ออกหมด
ไม่รู้ว่าทับซ้อนเป็นล้านนามาทับซ้อนอะไรหรือเปล่านะครับ
อืม
อันนี้คืออันนี้น่าจะเป็นเจดีย์ก่อนตาเป็นอย่าง
น่าน่าจะเป็นเจดีย์เป็นอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวดูก้อนที่สมบูรณ์นะครับเจอละ
อืม
เจอก้อนที่สมบูรณ์แล้วลูกพี่
มาฟังนะ
นี่ลองวัดเอาแล้วพี่ แอปพลิเคชันวัดหน่อย อ๋อไม่ใช่อิฐหน้าวัวนะครับ
อืมสามสิบ
สามสิบเซนคูณ
สิบห้า
สิบห้าเซน
ห้า
สามสิบเจ็ดคูณสิบห้าหนา หนาพี่เดี๋ยวก่อนหนาไหม แต่ก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ หนาน่าจะประมาณห้าหกเซน
ห้าเซน
ห้าเซน นี่คือก้อนอิฐก้อนที่สมบูรณ์ณบริเวณนี้นะครับ อืม ตามาอยู่นี่บัดได้หันเป็นเจดีย์เนาะ
อ่ามันได้เป็นเนี่ยหันก็ห้อยเป็นคุดแล้วนะ
หันหัน หันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ห้อยเป็นคุดมันเป็นมงดีอย่างนี้
อ๋อ
มงนี่อย่างนี้นะ
ตามาเห็นซา
เกี่ยวมันยังถมมา
ตามาอยู่ปีพศอย่างละ
เราไปสาว
ห้าร้อยซาว
เราไปสาว
ห้าร้อยยี่สิบผมยังบ่เกิดเลย
อืม
สี่สิบกว่าปี มันก็
สี่สิบสี่ปลายอ่ะ
ตาก็เจอลักษณะแบบนี้แล้วเนาะ
อืม
คือมีการโดนขุด
ต่อนี่มันก็ต้องมีอย่างเก่าอยู่นะ
ตอก็เจออย่างนี้แล้ว
อืม ตกก็ไผ่นี่มันกำลังเริ่มจะใหญ่
อืม
เดี๋ยวมันก็เลยใหญ่กันหมดเลย สี่สิบ
อิฐนี่มันอยู่ตรงนี้มันมีกี่ตีตาจุดเดียวเนาะ
นี่มันมี มันมีนี่ที่ก็นี่
อ๋อมีสองจุดเนาะ
น่าเนี่ยเดี๋ยวดูไปดูไปดู
อืมครับมีสองจุด เดี๋ยวลองดูทิศทางก่อนนะครับไม่รู้ทิศตะวันออกอยู่ตรงไหน
มี
เพื่อได้ดูตอนนี้ จุดนี้มันจะห่างจากวัดจอมธรรมลงมา ห่างจากวัดจอมธรรมลงมาไม่เท่าไหร่นะครับ เราอยู่จุดนี้ครับตรงวัดล้าง ตรงวัดล้างบนอ่างเก็บน้ำแม่เมย ตรงนี้มีการขุดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเมื่อก่อนตาเขาบอกว่ามีพื้นที่ยี่สิบกว่าไร่เลย แล้วก็จุดที่มี เศษก้อนอิฐ เราก็จะเจอโซนบริเวณเนี้ย หนึ่งที่ กับโซนบริเวณเนี้ย ทิศตะวันออกอยู่ด้านขวามือของผมนะฮะ
อ๋อมันอยู่นี่เลย
อันนี้อิฐนะอิฐอย่าง
อันนี้เจดีย์ใหญ่กว่า
อืม
อันนี้อิฐหน้าวัวกะ
เอออีกกอ
โอ้ ลองหาก้อนสมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวลองวัดขนาดดูนะครับอ๋อเป็นคุดนะนี่
ขนาดเท่า
น่าเขาต้องคุดนี้
ขนาดเท่าเท่ากัน
ก็ถ้าตีความต้นสักต้นเนี้ย
เนาะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนาะเราโดนตัดอะ
เนาะแล้วก็มันตัดไปก่อนพอดีตรงนี้ก่อน
เจดีย์ต้องมีก่อนอะ จุดจุดจุดเนี้ยต้องมีก่อน
อืม
ก่อนต้นสักต้นนี้อยู่ ต้นสักตีเอาไปสัก ร่วมๆห้าหลายๆปีอะไม่ต่ำกว่าห้า สี่ห้าสิบปีอืม
เนี่ยไม้มันใหญ่ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเนาะ
อืมครับแล้วก็ เป็นเจดีย์แล้วโดนการขุดไป
โอ้ใหญ่ อันนี้ไม่ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากเลยเนี่ย
เจดีย์ใหญ่เลยเนี่ย
ปุ่น
อืมถึง
จากต้นไม้จากต้นไม้ต้นนั้นมามาจุดที่ผมยืนนะน่าจะประมาณสิบเมตร
อืมประมาณประมาณห้าเมตร
จุดเนี้ยน่าจะประมาณสิบคูณสิบเมตร เนาะ
ห้าเมตร
น่าน่าน่า
อ่าประมาณสิบเมตรทั้งถ้าทั้งหลุมนะ
สิบเมตรเนาะสิบเมตร
โอ้อันนี้หน้าไซส์น่าจะเป็นอย่างเดียวกัน
น่าจะ
อ๋อ
สันนิษฐานว่าไอ้
แต่ก็เป็น
ก่อสร้างในยุคเดียวกันเวลาเดียวกัน
นี่เป็นฐาน อันนี้คือถ้าถือวัดจอมธรรมอ่ะก็ห้าร้อยปีแล้วอ่ะ
อืม
แต่ว่าหลุมเนี่ยโดนขุดไปแล้วล่ะ
เนาะเรานี่
มันเป็นลักษณะของปูนเนาะ
โอ้ย
เออปูนขาวไม่ใช่ปูนซีเมนต์เขาน่ะ
อืม
สอปูนเนาะ
อ่าแมนแมน
อันก็อันก็ตรงตีแท่นเหรอ
มัน
อ๋อปูนยัง
มันติดกันเนาะ น่าจะเป็น
อ๋อมีการสอปูนสอปูนขาว
ปูนขาวก็
ที่เป็นย่อยตะกี้หรือเปล่าวะ
ปูนขาว
เออ
อันนี้เป็นห้วยกะ
มันก็ชีวิตมันจะเป็นห้วยที่เขาข้ามมาก็เนี่ย
อ๋อเป็นห้วยเนาะ คือวัดเนี่ยติดกับลำห้วย แล้วก็ เศษอิฐเนี่ยเราพบด้วยกันอยู่สองจุด
เขาอาจจะยัง ตอนนั้นเขาทำไปได้เอากออิฐเป็นวิหาร
น่าจะเป็นวิหารเปื่อยตรงตีจุดแรกอะ
แม่นแม่นอาจจะเป็นไม้ซักหมดเนี่ย
แล้วตรงเจดีย์ท่านก็ บ่ฮู้ว่าเป็นเจดีย์หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นอาคารมันบ่ได้เป็น
นี่เจดีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจดีย์สี่สอง
เหรอ อันนี้คือเป็นทางที่ขึ้นมาจากที่ตะวันออกอันนี้คือวัดร้างตรงนี้ลงห้วย เศษอิฐเนี่ยก็ยังพอมีอยู่
น่าจะกิ้งลงมา
อาจจะกิ้งลงมา แต่ดูแนวแล้วเห็นก็ ตรงเนี้ยบ่ได้ชันเลยตรงเนี้ยเป็นเป็นพื้นที่ที่อาจจะไปหาหมู่บ้านน่ะ แต่ก็ลงห้วยนะ
ข้ามห้วย
ข้ามห้วยมาแต่ว่าเป็นทางที่สะดวกทางขึ้นลงสะดวกที่สุดแล้วนะตาเนาะ
ทางแต่ก่อนมันเลาะเยอะตรง
อ๋อเส้นทางโบราณอะเส้นทางมหาวัดอะ
อืม
เส้นทางเข้าวัดพูดง่ายๆ เนี่ยลองเดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนนะครับ เนาะ
มันอุกไปแล้วเนี่ย
อืมอืมอ๋อเป็นยัง ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปเลยที่นี่เราทางด้านทิศตะวันออกจะมีทางลาดชันจากห้วย มาจากเดินทางมาจากหมู่บ้านที่เราไปเจอพวกเศษกระเบื้องอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นมาก็จะเจอพวก เจดีย์ เอ่อเป็นพวกเศษอิฐนะครับ เป็นอาคารก่อสร้างอยู่สองจุด
ดูไปดูปุ้นที่
อยู่สองจุด
ที่วัดล่างที่ที่ตาวอ่ะ
และนี่คือวัดร้างอีกหนึ่งจุดที่อยู่กลางป่าเขา
อืม
แล้วเขาฝันว่าตู้น่ะสร้างมาได้
อืม
ที่หั่นน่ะตู้มามีบาบารมีพอ
อืม นั่นแสดงว่าต้องเป็นระดับคนที่มีบารมีสูงๆเนาะ
เออ ปลา
แม่นมีบุญมีครูบา
วัด เป็นเจ้าเป็นอย่างเก่ากะอันน่ะ
อืม
ถ้าเป็นก็ยุคครูบาเนาะ
แม่น
ครูบาเจ้าเลยเนาะ
เพราะตู้คนบอกว่าเฮ้ยตู้ว่าอยู่หั่นเตอะอยู่วัดบ้านแม่เล็กหั่นเตอะ
อืม
หั่นนี่เดียวมันถึงจะค่อยเจริญไปเรื่อยๆแต่มันจะจ้าหน่อย
อืมเนี่ยมันจะจ้าหน่อยอ่ะ
อืมเป็นเจ้าบ้านอยู่แล้ว
ก็รวมความได้ก็สถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นเส้นทางโบราณนะครับ ที่เป็นเส้นทางจาก ทางใต้จากลี้ขึ้นมาผ่านบ้านโฮ่งผ่านอะไรต่างๆ เส้นเนี้ยก็จะเป็นแอ่งที่ราบ ถ้ามองดูในแผนที่ในเขตของน้ำอ่างเก็บน้ำแม่เมย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเป็นสถานที่ราบเชิงเขาที่มีเส้นทางที่เดินทางเข้าไปอย่างตัวเมืองลำพูนน่ะนี่ง่ายกว่า แล้วก็สถานที่แห่งเนี้ยก็จะมีวัดร้างอย่างที่เห็นนะครับ
โอ้น้ำเดือนหกเดือนเจ็ดอะเข้ามาเนี่ยใบ
ก้อนอิฐก้อนใหญ่ๆโตๆ
ใบตึ้งไม่ ใบไม่สักปี
ผ่านวัดจอมธรรมผ่านอะไรเข้าไปเยอะแยะ
ไม่
ผ่านคุ้มเงิน
มัน มามันก็ไม่หมดเวลา
ลงสู่น้ำแม่ทาอะไรต่างๆและที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมพาให้เพื่อนๆได้มาดู
ใบไม่ เออ ใบตึ้งไม่
นี่ก็คือวัดร้างที่มีอาณาเขต
บอกเนี่ย
น่าจะหลายไร่นะครับ
ส่วนลงน้ำบ่
ดูขอบเขตดูลำห้วยที่ติดลำห้วยอะไรต่างๆตรงนี้
กลางถนนไม่ค่ะตัวติด
น่าก็จะขายเนาะที่เป็น
ก็มีเนื้อที่ประมาณ
ที่เขาปลูกผักอันนี้
สี่ไร่ มี
ห้าสิบอะไร
จุดที่โดนขุดไปอยู่สามจุด มีจุดที่มีเจดีย์เอ่อที่มีเศษอิฐอยู่สองจุด
คนซื้อมา
อีกจุดหนึ่งเป็นจุดวงหิน
มันซื้อสองล้านปลายมันเดี๋ยวพอไม่ได้
ข้อมูลอื่นๆไม่มีครับ เรื่องเล่าอะไรต่างๆไม่มีครับ
ซื้อเอานะเนี่ยห้าสิบอะไร
อ่ะ อันนี้ชื่อวัดอย่างตาหู้ก่อน
วัดวัดไม่เล็กชื่อเก้าเนาะ
วัด
ชื่อเก้า
วัดล่างศพแม่เล็ก
อืมมันเป็นเขตของแม่เล็กอย่างนี้
อ๋อ
เขา
วัดชื่อเต็มมันคือชื่อวัดแม่เล็ก
ชื่อวัดแม่เล็กก่อน
นี่นะ
เขาห้องเขาห้อง
นี่นะ
อื
เขา
ต้องวัด
ม
ห้องศพแม่เล็กนี่นะ
แม่เล็ก อืมศพแม่เล็กน้ำน้ำแม่เล็กมัน
ศพแม่เล็ก ศพก็คือน้ำมาศพกัน
หน้ามันมาโจนั้น
มามันจะมาพดนี่พอดีพดอ่างนี่พอดี
อ๋อ
อย่างศพทางอย่างนั้น
มันเป็นมันเป็นน้ำน้ำแม่เล็กกับน้ำหยัง
น้ำแม่เล็กตัวน้ำแม่เล็กมา
กับแม่เมยกะ น้ำน้ำแม่เล็กกับน้ำแม่เมยมาเจอกันกะ
อ้าวน้ำน้ำมวยมาหลายพุทธมาเห็นไก่อยู่
อ๋อ
วัดศพแม่เล็ก
เอามันมาซุบกันมาซุบกันลงอ่างนี่
อืม บ้านศพแม่เหล็ก ศพก็คือการมาพบมาเจอกันของลำน้ำ ลำน้ำห้วยสองจุด
ศพปะ
น้ำแม่เหล็กกับแม่น้ำเมยมาเจอกัน น้ำเมยก่อ
ครับน้ำมวย
น้ำเมยเนาะ มาเจอกัน เขาเรียกว่าศพ ปากอายุสิบกว่าปีแล้ว อู้บ่ได้อะตา
อืมสิบกว่าปีแล้วมันโหน้ำมันมันปากได้นะ
มาเจอ มาเจอพระธุดงค์
มันพระพระเปิ้นตุ้มพระเหรียญเลยมันมาไหว้เป็นอย่างนี้
ว่าคือปากได้
เออมาขอเพิ่น ช่วยกันเนี่ย
อ๋อแล้วก็อู้ได้เลย
นะ
โอ้
ช่วยกันนะ
แปลกเนาะ
แต่นั้น
พระอภิญญาเนี่ย
อืม
เป็น
เรื่องแปลกเรื่องเล่าอ่ะ
เปิ้นเปิ้นเปิ้นอยู่นี่อยู่แล้วเปิ้นอาจจะอยู่นี่อยู่แล้ว
เออเพิ่นอยู่นี่เพิ่นไว้เขาจะที่อยู่อย่างเพิ่นก็มาใส่ตลอดเนี่ย
อืม
เพิ่นใส่ศาลพระภูมิไว้ใหญ่ไว้เลยเนี่ย คนที่อยู่เนี่ย
มีเป็นลูกชายกะตา
ไม่ยิงครับ
เป็นแม่ยิงกะ
เป็นไม่ยิงนะ
อ๋อเป็นผู้หญิงเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยกะลูกหลานตาเนี่ยกะ
หลานตาเนี่ยเพิ่นอยู่เนี่ย
อ๋อเป็นหลานตาเขาพูดไม่ได้ตั้งแต่เด็ก
คน บ้าน
จนกระทั่งอายุสิบขวบ
บ้านสารพีเพิ่นน่ะบ้านคลองงามเนี่ยพวกเพิ่นมาซื้อที่เนี่ย
ไปเจอพระ ธุดงค์ นุ่งห่มผ้าเหลืองที่อยู่จุดนี้ก็มาขอพรเขา แล้วหลังจากตรงนั้นมาเขาพูดได้
ตอนเพิ่นเป็นเนาะ
นี่นะฮะเป็นโซน รวมความแล้วสถานที่แบบเนี้ยที่มันมีหินปูนที่ย่อยแบบเนี้ย เพื่อสังเกตดูดอยลูกนี้นะครับน่าจะนำเอาหินมาจากดอยเนี้ย แล้วก็ทีนี้ก็น่าจะเอามาบดมาย่อยโซนเนี้ยแล้วก็มีการถลุงเผา จุดนี้หนึ่งจุด แล้วก็ต้นตาลแล้วก็ไล่ไปลำดับไปแล้วจนถึงวัดร้างตรงนู้นนะครับ อาณาบริเวณเนี่ยมันเป็น ที่ราบเชิงเขา เป็นเส้นทางที่ง่ายมากถ้าจะเดินทางเข้าไปในลำพูนก็เดินทางเส้นนี้นะฮะผ่านบ้านแม่เหล็กมา ลุ่มน้ำไม่อาวเออลุ่มน้ำแม่เมย นี่ครับแล้วก็เดินทางเข้าไปสู่ตัวเมืองก็จะลัดเลาะตามทิวภูเขาเนี่ยน่าจะเป็นเส้นทางโบราณด้วยแล้วก็มีหมู่บ้านตั้งอยู่สถานที่แห่งนี้ด้วย แล้วก็
ที่เลยแบบไหน
กวาดภาพไปครับ สมัยก่อนใต้ยังไม่ใช่หันเขาถลุงเขาเผาเนาะ
มาหันแล้วสวยหันแล้ว
อืมทับซ้อนกัน
อืม
ทับซ้อนกันเดี๋ยวถ่ายรูปชัดๆนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็น หินก้อนหินอ่าหินปูนที่มัน พอกอยู่ถลุงมาแล้วก็มันพอกมันเผามาแล้วก็พอกอยู่กับก้อนหินน่ะเห็นไหม เห็นไหม หินปูนนะครับ แล้วก็ปูนเนี่ยเราจะไม่เห็นตรงไหนนอกจากตรงเนี้ย แล้วก็ วัดร้าง อันนี้ก็เป็นร่องรอยการเผา อันนี้เป็นหินปูหิน ที่ถูกการหลอมแล้วก็เผา ติดกับก้อนหิน เห็นไหม มีการหลอมครับ เห็นไหมตัวนี้คือเนินเตาเผาอะครับ แล้วก็ที่คนอยู่พี่โฮอยู่ตรงนั้นอีกอีกหนึ่งเตาเผา ตรงนี้มันเป็นเตาเผา เตาเผาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็มันมีดินที่มันทรุดลงไปอยู่นะครับ ด้านล่างมันจะเป็นโพรง เห็นไหมไปรูไปรู แสดงว่าเป็นเตาเผาอะ เตาหลอมอะ จุดที่ลุงอยู่ตรงนั้นก็ใช่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน กรมศิลป์น่าจะอยากดู ในตา ตา
มันเนี่ยดินโดนไม้แดง
ดินแดง
ดินคลุกเลยอะ
อ่า
มันโผล่ออกมานี่เลยเนี่ยนี่เนี่ยโซนนี่โซนนี่
นี่นะ
อ่า เตาถลุงเตาเผาเนาะ
เขียวอุ้มเลย
เตาหลอมอะหัวปูนหลอมอย่างเงี้ย
มันหลอมจากก้อนแหล่
หลอมจากก้อนแร่
นี่มัน
ก้อนแหล่นี่ถ้าโดนไฟมันจะเปลี่ยนสี
นี่
นี่มันเนี่ย
แม่นแม่นนี่เขียวหุ่มมัน
นะ
นี่นี่
ออกเขียวเนี่ย
อืม
มันโผล่อยู่นี่เนี่ย
มันโดนความร้อนมันจะเปลี่ยนสี
อืม
อันนี้คือทางถนนนะเนาะ มันมีหลายจุดมากไอ้อันน่ะ แสดงว่าหลอมหลายจุดไอ้โห มันไม่ได้มีแค่เตาสองเตา
เปิดแว่ที่แม่นะเปื้อ
นี่ นี่เห็นไหม ตะการเล็กเกินใช่มัน
นะครับ
เนี่ย กวาดผ้าไป บ้านให้กับแม่นนะ แม่นหมดเลย ใช่หมดเลย โอ้ สุดยอด ถ้าถ้ำจำมาฟ้าอยู่ตรงนี้
เออเออ
ถ้ำจำมาฟ้าอยู่ตรงนี้
เออ
อันนี้เป็นที่ราบลงมาแล้วเจอพวกเตาเผา อ๋อ นะ
ถ้าทำผาแดงอยู่ตรงฝั่งนี้
ถ้ำผาแดงกับปุ้นกะ
ว่าเดี๋ยวมันนี่หลายบุกอะมันดอยอันเดียวกันนะ
อยู่หลายพุ่น พูดผิดนะครับอันนี้ดอยจำหมาฟ้าเราเพื่อนสังเกตดู
ครับครับมันมันอยู่ฝั่งที่หน้าผาไหมก็ จะได้ยินตู้อู้หาอยู่
นี่ อ๋อ ทางขึ้นมันอยู่ตรงนี้นี่เองจำหมาฟ้านะครับ
น้ำจำมาหาเนี่ย
ถ้าจำหันละ
จำมาหา
มีบ่อน้ำจำตรงนั้น
หันหันหมดละ
ตรงนี้คือที่ลาน แล้วก็ตรงนี้คือ
น้ำจำน่ะ
ที่ราบถลุง
แต่ว่าถ้าผาแดงเนี่ย
แรงค่ะแรงขนาดไหนมันถึง้แห้งนะ
โอ